เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนั่งแล้วพี่น้องนั่งแล้วนั่งแม่นั่งนั่งนั่งเฮ้ย เอานะครับ ฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ฮึฮึ ดูคุณแม่คุณแม่กำลังเมามันค่ะคุณแม่กำลังเมามัน ดูลูกชายแล้ว เต็มที่ครับ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่นางหน่อยนะคะ อันนี้คุณพ่อเพิ่งอาบน้ำให้เสร็จนะคะดูค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย คุณแม่ก็ถู ดูลูกลูกนอนโอ้โหเย็นสบายครับ อากาศร้อนๆเจอน้ำนี่โห เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยครับแม่ๆครับ <laughs> ดูลูกชายเราค่ะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมาเห็นนะคะ อันนี้น้องเล่นประจำของน้องทุกวันนะคะ อ่ะ แม่ไม่ต้องช่วยนะคะเดี๋ยวน้องก็ จะทำให้หลุดเองได้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห โอ้โห ดูแดดค่ะแดดแรงมาก สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ดูทำดูทำค่ะโอ้ย เหนื่อยครับ <laughs> คุณแม่ไปถูแล้วค่ะ คันจะคัน อันนี้ต้นไม้เรียบๆนี่พอให้ถูได้นะคะ ถ้าต้นไม้ที่แบบ นี่เปลือกอ่อนนะเปลือกบาง แต่ถ้าเป็นเปลือกแข็งๆนะจะไม่ค่อยให้ถูนะคะ เพราะว่า อ่า ผิวหนังคุณแม่บางเนาะ แล้วก็ถ้าถูอย่างเงี้ย คุณแม่ค่อนข้างจะถูแรง ถ้าถูแบบเยอะๆหน่อยก็จะทำให้ เลือดออกได้นะคะ ผิวหนังถลอกเนาะ มองหน้าดูมองหน้า อื้อหือ อยากกระโดดขี่คอมากเลย อุ้ยดูทำดูทำ อุ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เออคุณแม่ช่วยค่ะ คุณแม่ช่วย เฮ้ย แม่ช่วยดันไว้ โอ้โห ดูค่ะบรรยากาศค่ะ คึกคืนมากค่ะ เสียงรถ <laughs> วันนี้พี่เมย์ไม่ได้มานะ มาแต่ผมครับ ดูทำดูทำ อื้อหือ อื้อหือ น่าตีมากเลย โอ้โอ้โอ้ยพัน พัน ขา ขา เห็นไหมคะ เขาเล่นทุกวันน่ะ เล่นจนเขาเรียกอะไรอ่ะ เขารู้แล้วว่าต้องออกยังไง ก็คือเราแบบ เฉยๆได้เลย ตอนนี้แม่นางพยายามหามุมนะคะ หามุมที่แบบว่าสว่างสว่างนะคะ โอ้โห โอ้โห โชว์กับ โอ้โห ทุ่มตีลังกาทวน ดูค่ะคุณแม่เรา ดู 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 ถ้าได้ถูในสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนี้ โอ้โห ฟังเสียงค่ะ เอาแล้ว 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 นั่งแล้ว พี่น้อง นั่งแล้ว นั่งแม่ นั่ง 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 เฮ้ย เอานะครับ ฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้ครับ เฮ้ย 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 อืม อืม ดูคุณแม่ คุณแม่กำลังเมามันค่ะ คุณแม่กำลังเมามัน ดูลูกชายเรา เต็มที่ครับ เต็มที่ครับ ด่าครับ โอ้ย ดัก ดัก โอ้ย เสียงอะไร อันนี้เมื่อกี้เขาเรียกเสียงอะไร โอ้ ห่วย ห่วยขอโทษ แซวกับบ่ได้ เครียดปะนะ โย่ ดูเล่น ดูเล่น ชุบ ปุ๊บ อื้อหือ แม่นี่ กลัวลูกลุกไม่ขึ้นค่ะ รีบมาประกบ ไปแล้ว ไปแล้วคุณแม่เรา กลัวลูกชายลุกไม่ขึ้น ถอยหลัง อื้อหือ อื้อหือ ดูดู เอาอีกแล้วไม่เข็ดค่ะ ไม่เข็ดนะคะ ไม่เข็ดนะคะ อะไรอย่าดื้อเลยลูก น้อยลูก นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุว่า ทำไมแม่นางถึงไม่ปล่อยโซ่ให้ยาวกว่านี้นะคะ อันนี้แค่สั้นๆนะ แต่ถ้ายาวกว่านี้รับรองค่ะ พันคอแน่นอน อันนี้แค่สั้นๆนะคะ สั้นๆยังขนาดนี้เลย ถ้ายาวกว่านี้ โอ้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ อะไรลูก ดูค่ะเล่นจน <laughs> จากที่พื้นจะแฉะพื้นแห้งหมดแล้ว โอ้โห ผมปะแป้งเรียบร้อยครับแม่ๆครับ โอ้โหมืน ไปทางนู้นล่ะ ทางนู้นยังชุ่มอยู่ ไปเอาใหม่ละ ไปเอาที่ใหม่ละ อะเจ้า อะเจ้า โอ้โห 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 ดูเสียง โอ้โห โอ้โห มีนักท่องเที่ยวมาค่ะ มีนักท่องเที่ยวมาด้วย คุณแม่ก็พยายามเรียกลูกชายไปเรื่อยๆนะคะ ลูกชายเรานี่ไม่ฟังเลย ไงครับ เล่นเหนือทำไมครับ กินนมใช่ไหมครับ อ๋อไม่ใช่ละ จะ อู้อู้ อ้าย เจ้าของใหญ่แล้ว สิไปหลอดท้องแม่คือเก่าบ่ได้เลยลูก พยายามจะมุดเข้าไปใต้ท้องแม่เหมือนเคยทำ อื้อหือ มันเข้าบ่ได้ละลูกใหญ่ละลูก เอออะไรใหญ่ละตัวลูก ใหญ่เป็นบ้าวละลูก เออจะได้สิไปมุดเขาไต่ท้องเขามันหลุดเขาบ่ได้ละลูก อยากอ่อนอยู่เหมือนเดิมครับ ใต้ท้องแม่คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับจอยครับ คิดถึงนะคะแม่แม่คิดถึงตอนแบบเวลาเขาเล่นเขาอะไรแล้วเขาจะชอบมุดใต้ท้องแม่เขา ขัดแข้งขัดขาเหนื่อยแล้วครับ นี่คุณแม่เราขอเอ็นดูนะคะขอเอ็นดูลูกชายเนาะ ลูกชายหิวนมหรือยังเอ่ย กินนมแม่ไหมครับอ่ะข้างนี้ไม่เอาครับ เอาข้างนู้นครับ หล่อเลือกได้ครับ แม่หมุนจะจะเวียนหัวละไม่เอาสักข้าง เอาใหม่เอาใหม่โอ้โห หล่อเลือกได้จริงๆครับลูกชายเรา หิวนมครับ ผมเหนื่อยแล้วครับแม่ผมขอกินนมหน่อยครับ ขอกินนมหน่อยครับหิวนมครับ อ้าว ไม่เอาข้างนี้ซะแล้ว โอ้แล้วใครเขาจะขยันหันให้เนาะลูกชายเรานี่ หิวนมครับหิวนมครับ ดูเสียงดูดนมจ๊บๆเลย อร่อยครับอร่อย ยังไงแม่นางก็ฝากนะคะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามช่องพลายบุญหลายจอยไว้ด้วยละกันนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ